ารณสุขก็ไม่ยอมก้มหัวเป็นทาสรับใช้ให้กับทักษิณและยิ่งลักษณ์อีกแล้วนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้ และวันอาทิตย์อย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับสองกุมภาพันธ์เวทีราชประสงค์
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องมวลมหาประชาชนทุกท่านนะครับตอนนี้ขออนุญาตนะครับผมประดิษฐ์สมดังเจตนะครับกำลังอยู่ที่หลังเวทีราชประสงค์นะครับขออนุญาตรายงานสดด้วยสักครู่หนึ่งนะครับตอนนี้ผมไม่ได้อยู่คนเดียวแน่นอนนะครับบรรยากาศในคึกคืนมากดูข้างหลังสิครับเหล่ามวลมหาดารานางแบบผู้กำกับต่างๆเยอะแยะมากมายเลยครับเขามาทำอะไรกันเหรอครับเขามาทำอะไรกันทราบไหมครับเขามาทำอะไรกันแน่นอนสิ่งที่เขาจะทำก็คือจะโชว์ชุดพิเศษชุดหนึ่งที่ชื่อว่าชุด
จะ
มวลมหากบฏไม่ไปเลือกตั้งครับ นะครับ ไม่ไปเลือกตั้งนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะโชว์วันนี้ก็คือเรากำลังจะแสดงเจตนาและก็แสดงจุดยืนนะครับว่าวันที่สองกุมภาพันธ์นี้เราไม่ไปและเราก็ไม่เลือกนะครับอย่าลืมนะครับสองกุมภานี้ไม่ไปแล้วก็ไม่เลือกนะครับ นี่โอ้โหดาราเยอะแยะมากมายเลยนะครับอยู่ข้างหลังนี่ที่ผมพูดไปเนี่ยแค่น้ำจิ้มนะครับเยอะแยะจริงๆนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะโชว์พิเศษโชว์นี้นะครับเราก็ยังมีดรสมเกียรตินะครับพูดอยู่บนเวทีเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวโชว์นี้มาแน่นอนครับอดใจสักครู่หนึ่งหลังดรสมเกียรตินะครับและตอนนี้ขอไปพบกับคุณต้นบนเวทีราชประสงค์กันก่อนเลยนะครับเชิญครับคุณต้นครับ
ขอบคุณมากครับพี่ครับ สวัสดีครับพี่น้องที่รับชม Blue Sky T News และรับชมโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมทุกช่องครับนี่คือบรรยากาศสดจากเวทีราชประสงค์นะครับวันนี้ต้องเรียนให้พี่น้องทราบว่าเวทีราชประสงค์แห่งนี้มีมวลมหาประชาชนหนาแน่นเต็มลานหน้าเซ็นทรัลเวิลด์แห่งนี้จนแทบจะเดินไม่ได้เลยครับไม่เชื่อลองฟังเสียงดูนะครับพี่น้องส่งเสียงให้ฟังหน่อยครับ และเรียนพี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับที่ดูบลูสกายอยู่นะครับวันนี้เวทีราชประสงค์จะเต็มแน่นไปด้วยสาระและบันเทิงเต็มเปี่ยมนะครับอย่างที่เห็นไปเมื่อกี้คือภาพเบื้องหลังในห้องแต่งตัวของเหล่านางแบบนายแบบกิตติมศักดิ์นะครับที่จะมาเดินแบบเต็มชุดบนเวทีราชประสงค์แห่งนี้ภายใต้แนวความคิดที่ว่าปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งแต่ก่อนที่ท่านจะได้เจอกับเหล่านายแบบนางแบบเหล่านั้นนะครับเวทีราชประสงค์ยังต้อนรับอาจารย์สมเกียรติอ่อนวิมลซึ่งวันนี้มาอยู่ที่ข้างเวทีแห่งนี้แล้วนะครับ และนอกจากนั้นยังมีอาจารย์เสรีวงษ์มณฑาและปูจิตรกรบุษบาที่จะมารอด้วยแต่อยากจะให้พี่น้องได้ดู กรอบรูปที่อยู่ข้างๆผมที่นี่นะครับ ภายในบรรจุเสื้อกปปส Shutdown Bangkok เอาไว้นะครับนี่อยู่ด้านข้างเวทีแห่งนี้นะครับกล้องตัดมาเลยฝากเรียนถึงพี่น้องที่ดูบลูสกายอยู่ทั่วประเทศด้วยนะครับ เสื้อตัวนี้นะครับเป็นเสื้อที่มีลายเซ็นของกำนันสุเทพเทือกสุบรรณเซ็นให้สดๆเลยนะครับพี่น้องครับอยู่ด้านบนคำว่ากปปส แล้วนอกจากนั้นยังมีรูปถ่ายนะครับซึ่งอยู่ด้านล่างเป็นวินาทีที่กำนันสุเทพเทือกสุบรรณได้เซ็นเสื้อตัวนี้เอาไว้มีเพียงตัวเดียวเท่านั้นที่เวทีราชประสงค์แห่งนี้พรุ่งนี้วันเสาร์เราจะเปิดประมูลเสื้อตัวนี้ที่เวทีราชประสงค์ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาหรือ หกโมงเย็นเป็นต้นไปฝากเรียนเชิญพี่น้องที่สนใจนะครับท่านอยากจะเป็นหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์อยากจะเป็นหนึ่งในมวลมหาประชาชนนับสิบสิบล้านคนที่จะเก็บเสื้อพร้อมลายเซ็นตัวนี้หกโมงเย็นวันพรุ่งนี้เจอกันแต่หลังจากนี้ อาจารย์สมเกียรติอ่อนวิมลกำลังจะขึ้นมาพบกับพี่น้องมวลมหาประชาชนขอเสียงปรบมือต้อนรับอาจารย์สมเกียรติอ่อนวิมลครับ